หลังจากเป็นคุณแม่ดิว-อริสราทองบริสุทธิ์ก็ไม่ได้รับงานแสดงหรือออกงานอีเวนต์ให้เห็น แทบจะทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่แบบฟูลไทม์เลยจนล่าสุดดิวควงสามีเซบาสเตียนลีพร้อมลูกชาย น้องไซลาจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กแบรนด์ เบเบรูเบบี้แคร์ ที่ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้าสยามพารากอนเลยได้อัปเดตในหลายๆเรื่อง เริ่มจากธุรกิจที่ตัวเองปลุกปั้นซึ่งแม่ดิวได้เอา น้องไซลาสมาเล่นโฆษณาให้ ดิวกล่าวว่า นางก็เล่นได้เห็นไหมล่ะ เขาไม่งอแงเลยสักนิดทำงานเก่งกว่าแม่แม่แต่งหน้าอยู่ แต่นางไปถ่ายแล้วตั้งแต่หกโมงเช้าใช้เวลาถ่ายทำสองวันเต็มๆค่ะ ก็ราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี แบรนด์นี้เราก็ทำให้เขาอยากให้มันเริ่มด้วยดีและจบด้วยดี แบบนี้ต้องมีลูกเพิ่มอีกสักหนึ่งถึงสองคนไหม ดิว ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวรอดูค่ะ เซฟผมอยากได้ลูกถ้าไม่หนึ่งคนก็สามคนครับ ก็อาจจะแค่คนนี้เลยหรือไม่ก็ไปให้สุดครับ ดิว คำถามนี้เราต้องกลับไปคุยกันก่อน หัวเราะ เซฟ อยากได้ลูกสาวครับ ดิว อยากได้ลูกสาวมาก เราก็ปล่อยธรรมชาติ ถ้ามีก็มีมาก็มา แต่ก็ไม่ได้พร้อมปั๊มขนาดนั้นค่ะ ถามถึงเรื่องคดีของเราล่าสุดชนะแล้วจบหมดแล้วค่ะ จบในแบบที่เราพอใจ happy โดยที่เราไม่ต้องไปศาลเลยก็ค่อนข้าง happy ดิวรู้อยู่แล้วว่าตอนจบจะเป็นแบบไหน แต่ไม่ได้เรียกว่าโล่งอกหรอก เพราะดิวเชื่อว่าปลายทางมันเป็นยังไง แล้วในระหว่างทางที่ suffer อะมันไม่ใช่เรา ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ใครทำอะไรก็ต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ ดังนั้นเราก็ลอยตัวเหนืออากาศเป็น feel นั้นคือถ้าไม่มั่นใจไม่ฟ้องแน่นอน เรื่องค่าตอบแทนมีไหม ตอนแรกเราไม่ได้ทำเรื่องค่าตอบแทนและต่อให้เราได้ค่าตอบแทนมาเราก็บริจาคหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายดังนั้นเราก็อะไรก็ได้เรา happy อยู่แล้วซึ่งตอนนี้เขาก็ชดใช้แล้วค่ะพิสูจน์ว่าเราเป็นฝ่ายโดนกระทำมาตลอดคือเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าการที่ต้องมานั่งทำอะไรผ่านสื่อโซเชียลเป็นเกรียนคีย์บอร์ดมันต้องค่อนข้างมีสตินิดนึงก็เรียกว่าเป็นกรณีศึกษาให้กับใครที่โดนอะไรที่มันไม่แฟร์เราก็ออกมาสู้กลับใน way ของคนที่มีมันสมองมากกว่าหลายคนก็ดีใจกับเราด้วยก็มีคนเชียร์เยอะแล้วก็อยากรอดูผลของกรรมว่ามันจะทำหน้าที่ยังไงก็ดีใจและขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจเรา ความเป็นแม่ทำให้เราใจเย็นลงไหม ก็ด้วยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความเป็นแม่หรอกดิวว่าเหมือนเราเห็นค่าในชีวิตของเรามากขึ้น เห็นค่าในเวลามากขึ้น ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เรามีอะไรต้องทำอีกเยอะที่มันมีค่ามากกว่านี้ และเกิดประโยชน์มากกว่านี้ เน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล comeback แล้ว ค่ะพอเราผอมลงแล้วเราก็สักนิดไม่ได้ขนาดทวงบัลลังก์หรอกเราชอบอะมันก็เป็นเราเนอะกับรูปร่างตัวเองตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าพอใจหรือไม่พอใจรูปร่างแบบไหนก็ไปในบริบทแบบนั้นรูปร่างอวบๆหน่อยก็แต่งตัวแบบเป็นคุณแม่ที่น่ารักส่งลูกเข้าโรงเรียน หัวเราะ รูปร่างใส่ชุดว่ายน้ำได้ พอว่างก็ขอใส่ชุดว่ายน้ำกลับไปเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล ง่ายๆสบายๆค่ะ ถามว่าจะกลับไปเหมือนตอนไม่มีลูกไหม เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็เชื่อว่าสามีก็คงเข้าใจแค่เขารักก็พอแคร์สิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ เคยถามไหมว่าเขาชอบเราเวอร์ชั่นไหนมากกว่าเขารักเราเขาไม่ได้ชอบเรานะเขารักเรา มีลูกเพิ่มไหม ดิวว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วเราก็อยากเต็มที่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นไซลาดหรือว่าอะไรในด้านการงานของเราด้วยจริงๆแล้วดิวว่าคุณเซฟเขาพร้อมแล้วแหละ แต่เราก็ยังมีหลายๆอย่างที่เราอยากทำให้เต็มที่อยู่ดังนั้นก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาไป เขาอยากมีลูกสักสามคนจะทำแฝดเลยทีเดียวไหม ไม่ไม่เอาธรรมชาติก็รอทุกอย่างลงตัวก่อนส่วนอยู่ไทยนานไหมไปไปมามาตลอดเอาจริงๆปีนี้อยู่ไทยไม่ถึงสามเดือนเลยก็ไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยด้วยลูกเรายังเล็กยังมีเวลาใช้เวลากับเขาอยู่ก็ไปแต่ไซลาดก็จะเรียนที่ไทยก่อนสักพักแล้วเราก็มี plan อะไรคิดไว้ให้กับเขาแต่ดิวก็ไปไปมามานี่แหละค่ะ